สวัสดีครับ
ผมชื่อเด็กชายคณกรจักราหรือน้องออฟครับ
ผมชื่อเด็กชายพิวัฒน์ กสิริวัฒน์หรือน้องเสือครับ
ผมชื่อเด็กชายนธิพัฒน์พรหมพัฒน์หรือน้องแทนครับ
ขณะนี้ท่านผู้ชมกำลังรับชมรายการ สกู๊ปข่าวท้องถิ่นเคียนซาซึ่งในวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมารับฟังประวัติความเป็นมาของวัดควนท่าเร่ และอดีตเจ้าอาวาสของวัดควนท่าเร่กันนะครับ
ครับ เมื่อสมัยที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ท่านได้สร้างคุณงามความดีอะไรให้กับประชาชน และอำเภอใกล้เคียงกันบ้างนะครับ
และในวันนี้เรายังได้รับเกียรติอย่างสูงจากท่านผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่3บ้านห้วยทรายซึ่งท่านจะมาเป็นผู้ให้ข้อมูลและประวัติความเป็นมาของวัดควนท่าแร่แห่งนี้กันนะครับ
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปพบกับผู้ใหญ่บ้านกันเลยครับ
ขณะนี้ผมได้นั่งอยู่กับท่านผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่3บ้านห้วยทรายตำบลทรัพย์ทวีอำเภอบ้านนาเดิมจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ซึ่งวันนี้ก็เป็นการประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพของท่านพระครูพิลาสนวกิจอดีตเจ้าคณะตำบลเคียนซาอดีตเจ้าอาวาสวัดควนท่าแร่นะครับและวันนี้ท่านก็ได้มาให้เกียรติกับทางทีมข่าวสกู๊ปข่าวท้องถิ่นเคียนซาได้มาให้ข้อมูลและประวัติความเป็นมาของวัดควนท่าแร่พร้อมทั้งได้กล่าวถึงคุณงามความดีของท่านพระครูพิลาสนวกิจนะครับ จะได้ให้ท่านได้แนะนำตัวเองนะครับตะกี้ผมไม่ได้บอกไปว่าท่านมีชื่ออะไรนะครับ ขอเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่ครับ
ครับก็ขอสวัสดีนะครับท่านพิธีกรนะครับขอบคุณนะครับ ก็ผมนะครับนายเกียรติศักดิ์นาคกุลนะครับเรียกง่ายๆว่าผู้ใหญ่โตนะครับก็เป็นประธานคณะกรรมการวัดของทางวัดควนท่าแร่นะครับ ซึ่งก็ได้เข้ามาเป็นประธานกรรมการวัดอยู่ก็ประมาณสัก10 ปีนะครับที่เข้ามาช่วย ดูแลภายในวัดนะครับด้วย ใต้บารมีของ หลวงพ่อท่านพระครูพิลาสนวกิจนะครับ ที่ท่านได้เข้ามา อยู่ที่นี่จำพรรษาที่นี่นะครับก็เป็นเวลาระยะเวลา20 กว่าปีนะครับ20 กว่าพรรษา ก็วันนี้ท่านได้มรณภาพลงไปนะครับด้วยศิษยานุศิษย์ ที่มีอยู่มากมายแล้วก็พ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับที่ได้ มาร่วมในงานบำเพ็ญกุศลของทางพระอาจารย์นะครับก็ในส่วนของทางวัดควนท่าแร่ที่นี่นะครับที่พระอาจารย์มาจำพรรษาอยู่ก็ เป็นวัดที่เก่าแก่นะครับเป็นวัดที่ได้สร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยอยุธยานะครับแล้วก็ในส่วนนี้เองนะครับก็มีเขาเรียกว่าเป็นวัดที่ทางกรมศิลปากรนะครับได้ มาขึ้นทะเบียนนะครับไว้นะครับ ก็จะมีสิ่งสำคัญที่เขาเรียกเป็นโบราณสถานนะครับ ยกตัวอย่างเช่นมีเจดีย์3 องค์มีพระพันปีนะครับ มีโบสถ์พัทธสีมาคู่นะครับที่ มีอยู่ภายในวัดซึ่งเป็นเขาเรียกทรัพย์ สมบัติ อันล้ำค่านะครับแล้วก็ยังมีอีกหลายๆอย่าง แล้วก็ณวันนี้ทางวัดก็ได้ทำการบูรณะนะครับไปเมื่อประมาณสัก 5-6 ปีที่แล้วทำการบูรณะ แล้วโดยพระอาจารย์ท่านนะครับหลวงพ่อพระครูพิลาสนวกิจอดีตเจ้าวาดตำบลเคียนซา อดีตเจ้าวาด เจ้าคณะตำบลเคียนซานะครับอดีตเจ้าวาดวัดควนท่าแร่นะครับท่านก็เป็นคนให้แนวคิดแนวทางนะครับในการที่จะ ดำเนินการภายในวัดนะครับซึ่งท่านก็จะไม่เกี่ยวข้อง ในเรื่องเงินนะครับในเรื่องปัจจัยในเรื่องเงินท่านก็ได้สั่งในส่วนของคณะกรรมการในส่วนของลูกศิษย์นะครับทุกคน ให้ โดยที่ว่าให้ทำงานโดยที่ว่ามีบัญชีมีระบบการเงินที่ถูกต้องแล้วก็สามารถที่จะชี้แจงกับชาวบ้าน ได้ทั้งหมดนะครับที่บอกว่าวันนี้พระอาจารย์ท่านได้ สร้างสิ่งที่เป็นคุณูปการ สิ่งดีๆมากมายนะครับในระยะเวลา 20 กว่าพรรษาที่ท่านได้มาอยู่ที่นี่เนี่ยก็ถือว่าเป็นบุญกุศลนะครับของคน ชาวตำบลทรัพย์ทวีที่นี่แล้วก็โดยเฉพาะ พื้นที่ของหมู่ที่1ของบ้านควนท่าแร่แล้วก็บ้านห้วยทรายนะครับที่บอกว่าวันนี้ท่านจากเราไปก็จริงแต่ผมเชื่อเหลือเกินว่าทุกสิ่งยังตราตรึงอยู่ในหัวใจที่ทุกคน ได้เรียนรู้จากพระอาจารย์ท่านนะครับว่าวันนี้ถึงท่านจากไปแต่คำสอนหรือคำพูดสิ่งที่เราเคยอยู่เคยสัมผัสกับพระอาจารย์ วันนี้ก็ไม่ได้จางหายไปไหน แล้วก็มีแต่เพิ่มพูนที่จะสร้างความรักความสามัคคีนะครับให้เกิดขึ้นตามที่พระอาจารย์เคยบอกเคยกล่าวกับเราไว้นะครับภายใน ชุมชนภายในหมู่บ้านกันทั้งหมดนะครับ
ครับก็ถือว่าเป็นข้อมูล ที่ได้รับมาจากท่านผู้ใหญ่นะครับ ก็เป็นประโยชน์สำหรับท่านที่ได้เข้ามารับชมรับฟังนะครับ วันนี้ก็กระผมใคร่ขอขอบคุณท่านผู้ใหญ่กิติศักดิ์นากุลนะครับ ผู้ใหญ่หมู่ที่3บ้านห้วยทรายตำบลทรัพย์ทวีอำเภอบ้านนาเดิมนะครับ ที่ให้เกียรติสละเวลามาให้ความรู้แก่ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็กราบพระคุณท่านนะครับ สำหรับวันนี้ผมและทีมงาน สกู๊ปข่าวท้องถิ่นเคียนซา ก็โอกาสดีกับลาท่านผู้ชมนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาด ในสกู๊ปครั้งต่อไปนะครับวันนี้ขอบคุณท่านผู้ใหญ่อีกครั้งนะขอบคุณมากๆครับ ครับ ขณะนี้ผมได้อยู่ในงานประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพ ของพระครูพิรัตน์นวกิจ อดีตเจ้าคณะตำบลเคียนซา อดีตเจ้าวาดวัดควนท่าแร่ที่วัดควนท่าแร่ หมู่ที่3ตำบลทรัพย์ทวีอำเภอบ้านนาเดิมจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับตอนนี้ผมอยู่กับบุคคลท่านหนึ่งนะครับซึ่งท่านก็เป็นผู้ใกล้ชิด กับท่านพระครู พิรัตน์นวกิจ อดีตเจ้าคณะตำบลเคียนซาท่านนี้ครับ ถึงเมื่อก่อนหน้านี้ท่านเคยจำพรรษาอยู่ที่วัดเพ็งประดิษฐารามของอำเภอเคียนซา ตำบลเคียนซานะครับ วันนี้เมื่อท่านมรณภาพ ท่านนี้ก็ได้เข้ามา แสดงถึงความศรัทธาใน พระเดชพระคุณท่านนะครับ เดี๋ยวจะให้ท่านได้แนะนำตัวนะครับ ว่าท่านเป็นใครมาจากไหนนะขอเรียนเชิญครับ
ครับก็ ต้องก็ ขอบคุณนะครับ ท่านผู้ สัมภาษณ์นะครับก็เป็นที่รู้จักกันนะครับผมเป็นคนแก่นซาครับชื่อวีระบุญยกฤษกุลนะครับ ตำแหน่ง ไวยากรณ์วัดเพ็งประดิษฐารามนะครับความรู้สึก ที่มาในงานวันนี้ของพระครูพีรัตน์นวกิจ หรือเป็นที่รู้จักของ คนแก่นซาคนในอำเภอแก่นซาว่าปลัดวิชิตนะครับชื่อท่านส่วนมากเขาจะเรียกปลัด วิชิตนะครับมาช่วงหลังท่านก็ได้มาดำรงตำแหน่งเจ้าวัดวัดควนท่าแร่นะครับ ประมาณ20 ปีที่แล้วนะครับท่านได้อยู่แก่นซาความผูกพันก็กับคนแก่นซาก็มีมากนะครับโดยเฉพาะตำแหน่งสำคัญของท่านก็คือเป็น เจ้าคณะตำบลเคียนซานะครับทำให้ ความผูกพันของคนเคียนซาครับฐานนั้นมีอย่างมากมายนะครับทำให้คนเคียนซาต้องมาในงานฐานนะครับคาดเสียไม่ได้นะครับเพราะว่าความผูกพันที่อยู่กันมายาวนานกว่าฐานออกจากเคียนซาก็ ฐานไปอยู่วัด ทาพลานะครับหลังจากทาพลาก็อีกสองสามวัดนะครับ หลังจากนั้นก็มี กรรมการที่วัดควนตาเรนะครับไป เชิญท่านนั้นมาเป็นเจ้าวัด วัดควนตาเรนะครับ ประมาณ20 ปีที่แล้วนะครับท่านก็มาสร้างมาพัฒนาวัดอยู่ ควนตาเรนี่ย่างสวยงามนะครับอย่างที่เห็นอยู่นั้น ข้างๆนี้นะครับเป็นฝีมือของ ท่านปลัดวิชิตนะครับจริงๆแล้วผมมองลงว่าผมเรียฐานติดนะครับท่านเป็นพระครูพีรัตน์นวกิจนะครับแต่วันนี้ข้อพูดในนามของ ที่พูดติดมาอยู่ครับท่านปลัดวิชิตนะครับ
เป็นชื่อเดิมของท่าน
เป็นชื่อเดิม
นะครับ
ของฐานเราก็อยู่ด้วยกันมานะครับเรารู้กันว่าบรรพบุรุษถึงความแสดงของผมนี่พูดออกมาได้เลยว่า ท่านเป็นคนดีนะครับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่าน เป็นบุคลิกของฐานนี่เป็นคนน่ารักนะครับ แกจะไปเยี่ยมตามวัดเกนซาตามวัดซุมวัดรามาคี วัดดอนบายอมวัดเพ็งพระรามแล้วก็ท่านนักร้อง ปาริกนะครับแล้วก็
ครับ ก็นี่เป็นข้อมูลนะครับเป็นข้อมูลตรงจากลูกศิษย์นะครับเป็นลูกศิษย์ที่เคยอยู่กับท่านพระครูพิลาสนวกิจหรือว่าท่านวิชิตวชิรปัญโยชัดกุณนายุทธยานะครับจึงท่านได้มรณภาพลงนะครับตอนนี้ศิษยานุศิษย์ก็ได้มารวมกันแสดงถึงความรักความศรัทธาในท่านมากมายนะครับ ถ้าพูดถึงว่าถ้ามาเสียใจไหม เขาบอกได้เลยว่ามันมากกว่าคำว่าเสียใจนะครับรู้สึกเสียดายมาว่าเพราะว่าท่านเนี่ยเป็นพระนักสอนนะครับท่านเป็นพระนักเทศน์ด้วยเป็นนักสอนเป็นนักให้ความรู้ทางธรรมะกับ พี่น้อง ในเขตที่ทางบ้านนาเดิมทางเคียนซานะครับกาลที่ละแห่งท่านก็ไปให้ความรู้สอนธรรมะเนี่ยครับวันนี้ขอบคุณคุณวีระบุญญากิติกุลมากๆนะครับที่ได้ให้แก่กล้องทางช่องข่าวท้องถิ่น เคียนซานะครับ ก็อย่าลืมนะครับทุกท่านรับฟังแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามในกิจกรรมของเราต่อไปด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ